ทีนี้วันหนึ่ง พระอรหันต์มหาทางนี้ ท่านก็เดินกับไพยามกับไพบาทมา ท่านก็เดินเดินมา ท่านก็เลยนั่งมองทางนี้ มองไปท่านก็เลยพูดว่า คือทางโลกเนี่ย เธอไม่มีวาสนาที่จะครองนั่นแหละ เธอจะปั้นหน้าเป็นตัวยังไงมาเนี่ยความสุขไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันสิ้นความเสน่หาทางโลกแหละ โลกไม่มีมายาที่จะให้เธอนั้นเนี่ย คือสมบูรณ์ใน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 การใน ในการแต่งเติมแล้วแหละ เราอยากจะมาบอกว่า ถ้า คือถ้าจะมีอยากจะมีความสุข และโดยที่ว่าไม่เจ็บปวด ไม่ทรมาน แล้วก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขอ่ะ มีแต่อันนี้อันเดียวเท่านั้นที่จะประคองใจของเธอนั้นอยู่ได้ ท่านก็เชี่ยวให้บาทบาทก็ครบเนี่ยมาให้เราให้เราไปเห็นบาทว่าผมผมจะยังไม่พร้อมนะ ไม่มีทางเลือก เธอไม่มีทางเลือก เราอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เธอ พอพูดอยู่แค่นั้นขึ้นมาท่านก็หาย มันก็เลยจับติดตาติดใจว่ามันไม่มีทางเลือก เราจะไปสมมุติให้มันเป็นมายาเหมือนเก่าจิตมันเสพไม่ได้อะ จิตมันเสพอารมณ์ของของของความสุขไม่ได้ บางทีมันกินไปกินมามันก็อยากจะย้อนข้าวทิ้งชามทิ้งเลยอ่ะ คือเมื่อก่อนนี่เขาไม่ใส่ผงชูรสให้เรานี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนี่คือเรา เรากินก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย แต่พอแต่มาตอนนี้มันกินไม่อร่อย มันหมดความเสน่หา มันอยากไปจะเดินออกเดินออก แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งมันมีความที่มันมีความเข้าใจที่สุดคือมันมันสั่งลา เช่นอย่างสมมติว่า อย่างเวลาไปไหนอย่างนี้เราก็จะไปยกมือไหว้ ยกมือไหว้คนนั้นคนนี้พูดจาดีกับเขา บอกว่า ถ้าวันไหนเราไม่ได้เจอหน้ากัน หรือเราแยกทางกัน ให้เข้าใจนะ ว่าเราไปเพียงแค่ คือเพียงเพียงเพียงแค่ฐานะ ถ้าข้านี้เนี่ย เคยสร้างกรรมสร้างเวรอะไรเอาไว้ เคยพูดจาให้เองนั้นเนี่ยทุกข์ยากลำบากลำบน ข้าขอโทษด้วย ข้าสงสารเอง มันเกิดความสงสารไอ้มนุษย์เรานั่นทั้งหมดเลยสงสารงัวสงสารควาย สงสารหมา สงสารหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไอ้ที่ว่ามันเป็นมันเป็นวิญญาณอะลงตัวสงสารหมด คือว่ามันเกิดสงสารขึ้นมามันได้แต่ขอขมาเขา บอกว่าวันนั้นเนี่ย ข้าเคยตีเองข้าเคย ข้าเคยจะฆ่าเองเนี่ย ข้าขอโทษเลยนะ เพราะว่า จริงๆล่ะ ข้าไม่เคยคิดหรอกว่าข้าจะทำจริงๆแต่ข้าขู่เองต่างหาก แต่ว่าความขู่นั้นเนี่ยข้าจะสวมบทบาทของเพชฌฆาต แต่ว่าใจลึกๆของข้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก เองอย่าไปเสียใจนะ เองอย่าไปอาฆาตนะ เองอย่าไปผูกใจเจ็บนะว่า ข้านั้นจะจองเวรจองกรรมเองไปทุกคนทุกแห่ง ใจจริงๆข้าไม่มี คือมันเห็นงัวก็ดีเห็นควายก็ดีเห็นอะไรก็ดีนะมันมัน คือจิตมันมันมัน คือมันมันมันอยากจะอโหสิกรรมเนี่ย แต่ไม่ต้องการให้ให้ใครให้อภัยเรานะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องอภัยให้เราแต่เราต้องการต้องการขอขมา เราจะไม่ทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้ให้ดวงจิต ทุกคน เราจะไม่ยอมไม่ยอมทิ้ง พอตอนมาเราไม่เห็นตัวนี้แบบนานๆเข้าขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันเลยทำให้ทางนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในทางโลกไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจออกบวช พอแต่เราตัดสินใจออกบวชแค่นั้นแหละ พวกเทวดาก็เลยมาหาเรา มาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ เป็นคนที่ประคองการออกบำเพ็ญเอง ทีนี้พอแต่เรากลัวผีเราก็ไปอยู่สำนักตรงนั้นสำนักตรงเนี้ย ทีนี้มันไปสู้กรรมฐานเขาไม่ไหวเขานั่งทั้งคืน เขานั่งทั้งคืนเลย ถ้าไปสำนักแม่ชีก็นั่งทั้งคืนเลยอุ้ย ผมสู้ไม่ไหวหรอก ไปไปมามาเราก็ไปหลงนอนรับ พอไปหลงนอนรับขึ้นมา เราก็เราไปเกิดความเบื่อหน่ายข้อปฏิบัติโอ้มันนักเกิดไม่เอาไม่เอา เขาก็เลยบอกว่า ที่นี่เขาก็สอนเราอยู่สองอย่าง <coughs> คือสมาธิเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท สมาธิปฏิบัติกับสมาธิธรรมชาติ ถ้าสมาธิปฏิบัติเนี่ยมันเกิดจากการบำเพ็ญ แต่สมาธิเกิดการเกิดธรรมชาติมันเกิดจากบุญ ที่มันสะสมบ่มนิสัยมากแล้วเนี่ย เคยเห็นไหมเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ทุกข์กับการบำเพ็ญมาก ใจของเขาเนี่ยเขารักษาด้วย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 คุณธรรมของเขามันจะมีความสงบโดยธรรมชาติของเขาระดับหนึ่ง ทีนี้เราจะต้องเข้าใจนะว่า นิสัยการบำเพ็ญอย่างนี้เนี่ยจะไปเคร่งเครียดไม่ได้จะไปปรามาสว่าเขานั้นบำเพ็ญไม่ดีไม่ได้ เพราะจิตเนี่ยมันบ่มมาในลักษณะอย่างนั้น ทีนี้เขาก็เลยว่าทางเนี้ยมันเป็นสมาธิธรรมชาติ ไปอยู่กับสำนักเขาไม่ได้ดอก เขาก็เลยชวนทั้งนี้มาอยู่มาอยู่ข้างนอก เราก็ไปอยู่ตรงนี้ทีไปอยู่ตรงนี้ที พอไปอยู่ขึ้นมาปั๊บ มันก็พอไปอยู่ไปอยู่มาบวชได้สิบห้าวัน ไอเรากลัวผีเด้ อันนี้เรากลัวผี เพราะว่าไอหาผีนี่มันมาซะเหลือเกิน มันจะทำยังไงเนี่ย ทีนี้พอแต่เราบวชได้สิบห้าวัน เราก็ตะพายกดตะพายบาท จะเดินทางไปนะไปไปนอนไปนอนอีกวัดหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ก็ปรากฏขึ้นมาในขณะที่เรานอนเนี่ยเราขาดสติ คือตัวเราเองเนี่ยไม่ไม่รอบคอบนะ เราไม่รอบคอบ เราเห็นแต่ว่าศาลาใหญ่ๆเราก็มุดหัวนอนเลยก็กลาง กลางกรด อยู่หน้าพระประธาน ทีนี้พอแต่ตกกลางดึกประมาณครึ่งคืนน่ะ มันมีไอ้มันมีคนคุยกันอยู่ข้างๆพระประธานน่ะ คุยกัน แล้วมันก็เดินเหยียบไอ้บันไอ้ไอ้ไอ้บันดันไอ้เขาเรียกว่า ขึ้นไม้น่ะเอียดอาดเอียดอาดเอียดอาดเนี่ย มันก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยลุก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  ไปพวกเราตื่นเถอะ พรุ่งนี้เป็นวันพระ เราจะต้องออกไปบ้าน ไปบอกให้ลูกหลานเนี่ย เตรียมตัว ทำกับข้าวมาใส่บาตร เพราะว่าเราเนี่ย จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วย ไปไปไป ทีนี้ไอ้สามสิบคนนี่นะ มันก็เดินออกจากฐานพระพุทธรูปเนี่ยไป ไปก็ไปบ้านมันคือทั้งนี้มองเห็นวิญญาณตั้งแต่ตั้งแต่คือตั้งนานมาแล้วแหละ สามารถมองเห็นวิญญาณ แล้วก็เห็นวิญญาณคุยกันได้ตลอด วิญญาณมันจะไปป่าไปไหนไปบ้านตรงไหนทั้งนี้ทั้งนี้จะมองเห็นหมดอย่างนี้นะ คือทั้งนี้จะมองเห็นหมดเลยว่าบ้านมันว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนถนนเส้นไหนนี่มันมองเห็นหมดนะ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้ญาณรับรู้ของเราเนี่ย มันดันมาเป็นญาณมันดันมาเป็นญาณที่มองมองตามไอ้วิญญาณนั้นไป แต่ช่วงนั้นเราไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกไอ้ว่ากระดูกมันอยู่ใต้ฐานพระ เราก็เลยไม่กลัวเรากลัวคิดแต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้ไปไปมามา มันก็เลยเดินไปถึงสี่แยก มันก็เลยบอกว่าไปเฮ้ยบ้านกูอยู่ทางนี้นะ บ้านใครบ้านมันนะ แต่ปืนน่ะ มันมีไอ้มันมีคนคุยกันอยู่ข้างๆพระประธานน่ะ คุยกัน แล้วมันก็เดินเหยียบไอ้บันไอ้ไอ้ไอ้บันดันไอ้เขาเรียกว่า ขึ้นไม้น่ะเอียดอาดเอียดอาดเอียดอาดเนี่ย มันก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยลุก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  ไปพวกเราตื่นเถอะ พรุ่งนี้เป็นวันพระ เราจะต้องออกไปบ้าน ไปบอกให้ลูกหลานเนี่ย เตรียมตัว ทำกับข้าวมาใส่บาตร เพราะว่าเราเนี่ย จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วย ไปไปไป ทีนี้ไอ้สามสิบคนนี่นะ มันก็เดินออกจากฐานพระพุทธรูปเนี่ยไป ไปก็ไปบ้านมันคือทั้งนี้มองเห็นวิญญาณตั้งแต่ตั้งแต่คือตั้งนานมาแล้วแหละ สามารถมองเห็นวิญญาณ แล้วก็เห็นวิญญาณคุยกันได้ตลอด วิญญาณมันจะไปป่าไปไหนไปบ้านตรงไหนทั้งนี้ทั้งนี้จะมองเห็นหมดอย่างนี้นะ คือทั้งนี้จะมองเห็นหมดเลยว่าบ้านมันว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนถนนเส้นไหนนี่มันมองเห็นหมดนะ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้ญาณรับรู้ของเราเนี่ย มันดันมาเป็นญาณมันดันมาเป็นญาณที่มองมองตามไอ้วิญญาณนั้นไป แต่ช่วงนั้นเราไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกไอ้ว่ากระดูกมันอยู่ใต้ฐานพระ เราก็เลยไม่กลัวเรากลัวคิดแต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้ไปไปมามา มันก็เลยเดินไปถึงสี่แยก มันก็เลยบอกว่าไปเฮ้ยบ้านกูอยู่ทางนี้นะ บ้านใครบ้านมันนะ แต่พอถึงตีสามขึ้นมาเนี่ย ก็มานัดรวมกันอยู่ตรงนี้เด้อจะได้ไปวัดพร้อมกัน เออเออเออ ทีเนี้ยไอ้วิญญาณตัวนี้มันก็เดินไป มันก็เดินไปบ้านมัน พอเดินไปบ้านมันมันเนี่ยผีบ้านเนี่ยมันบอกว่าตา ตามาทำไม ตามีธุระอะไร โอ้ ผมเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็เคยอาศัยบ้านนี้อยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านของลูกหลานแล้วแหละ พอดีอยากจะมาบอกลูกหลานว่า คือพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยมันเป็นวันพระใหญ่ อยากจะมาให้ลูกหลานเนี่ย คือทำกับข้าวไปใส่บาตรพระหน่อย เพราะว่าพวกผมเนี่ยจะคอยได้รับ ได้รับบุญกุศลในช่วงนั้น เอาอย่างนั้นเราอนุญาต ให้ให้ตานี่นะ คือไปบอกเขาเลย ทีนี้ไอ้ลูกไอ้ลูกลูกๆเขานี่เขาก็นอนรับอยู่นะ ทีนี้นอนรับอยู่ปั๊บเขานอนอยู่ในมุ้งอ่ะ ตาคนนี้เขาก็เดินไปเขาก็ไปชะเง้อใกล้ไอ้มุ้งอ่ะบอกว่านาง เช้านี้น่ะ อย่าลืมนะทอดไข่ปลาทูปลากระป๋อง ทำกับข้าวให้มากๆ เอาไปเอาไปเอาเอาไปจังหันพระด้วย เพราะว่าเวลาพระ ท่านบังสกุลขึ้นมาท่านตรวจยาถาเนี่ย ตาเนี่ยจะได้รับบุญกุศลในช่วงนั้น คือในรอบสิบห้าวันเนี่ยจะมีการจำคือพวกวิญญาณเนี่ยเขาจะมาขอส่วนบุญ แต่ว่าถ้าไม่ใช่สิบห้าวันปั๊บนี่ มันก็จะอยู่ตามมีตามเกิด ให้อีนางเนี่ย คือ ทำกับข้าวไปด้วย แต่ละคนแต่ละคนนี่มันก็มันก็ไปทำไปบอกบุญอย่างนี้แหละ ปรากฏขึ้นมาว่าพอตะครบตีสามขึ้นมาปั๊บมันก็เลยมารวมกันมันก็เดินเดินเดินขึ้นมา มาขึ้นมา ทีนี้พอแต่มันเดินผ่านหน้าเราอ่ะไอ้ผีไอ้ผีอะมันบอกว่าเนี่ย พระองค์เนี่ยเขามีญาณนะเขาสามารถล่วงรู้วิธีการเดินกันพูดกันคุยเขาได้หมด เนี่ยเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาได้ยินเนี่ยเนี่ยพระองค์เนี่ย เขามีญาณเขามีญาณทิพย์ <laughs> ทีนี้ไปไปมามาไอเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะกลัวผีหรอกเพราะเราไม่นึกว่ามันเป็นผี พอจากนั้นมันก็เข้ายิบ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 หมด
เข้าไปค่ะตา
เออมันเข้าไป พอตะตกขึ้นตอนเช้าขึ้นมา พระก็เลยเขาก็เลยบอกว่า พระไม่ต้องไปบิณฑบาตดอกเด้อวัดนี้อย่ามีญาติโยมเขานำอาหารมาถวาย เราก็ไม่บิณเลย เราก็ไปล้างหน้าล้างตา ปรากฏขึ้นมาว่า มันมีผ้าขาวๆเนี่ยมันมันไปติด แท่น เขาเรียกว่าตังพระพุทธเนี่ยเอาไว้ มันเขาจะผ้าขาวคลุมมาไว้ แต่ที่เราก็ไปเปิดไอ้ผ้าขาวดู มันมีแต่โกดเนี่ยมันมีแต่ไอ้โกดใส่กระดูกเนี่ย สามสิบกว่าตัวเนี่ยวางไว้เป็นแถวเลย ป๊าดเมื่อคืนเนี่ยกูนอนกับผีเนี่ยโอ้โหทำไมกูมันสวยขนาดนี้วะ ทำไมทำไมกูไม่รอบคอบกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง มันเป็นผีหาซาตานนะเข้าสิงกู มันเกิดความมันกลัวสุดขีดเลยน่ะพอจะกินข้าว พอแต่ฉันกินข้าวเสร็จปั๊บป้าผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านผมเท่านั้นแหละไม่เอาหัวมาแล้ว อ้าวไหนบอกว่าจะอยู่กับโยมป้าจากสิบกว่าวันเลยผมไม่เอาละผีมันมาทั้งคืนเลยนี่ ผีมันอยู่ตรงไหนคนนี้นะมันอยู่ใต้ฐานพระนี่ไง โอ้มันก็มันเป็นกระดูกมันจะมีผีกันไหนแหละเมื่อคืนนี่มันออกทั้งคืนเลยนะผมนอนไม่ได้เลย พอแต่เราไปเลิกดูโอ้โหมันมีแต่กระดูกคน
ออกมาจากกระดูก
เราก็เลยถามว่าแล้วทำไมเขาไม่เอาไปไหว้ที่อื่นเขาบอกว่าญาติของเขาเนี่ย รอรอเอามาใส่ธาตุ ถ้าเขายังไม่มีธาตุยังไม่มีเงินน่ะเขาจะเก็บเอาไว้ใส่ฐานพระไว้อย่างนี้ก่อนก็ฝากเอาไว้ โอ้ยไม่เอาหัวไปแล้วเว้ย กลับบ้านข้าดีกว่าวะ อยู่นี่ผีแมมหลอกเลยงานนี่ มันมันมันเจอแต่ภาวะอย่างนี้ไอ้ผีอ่ะ ทีนี้ไปไปมามาพอวันหนึ่งขึ้นมาไอ้หายมทูตมันมาเด้ ยมทูตมันมา เออ มันเดินไอ้เรากำลังนั่งอยู่อย่างนี้แหละยมทูตมันเดินมานะ มันถือไอ้มันถือไม้ตะบองดามันมาสองคนมันเดินคุยตามถนนมานะ พอมันเดินคุยตามถนนมา พอมันเดินคุยตามถนนมาปั๊บมันเห็นเราปั๊บมันยืนนะมันยุดยืนนะ มันยืนมันคุยกันนะ พระองค์ก็เห็นเราไหมไปอย่างนี้
ดูเลยฟังหลวงพ่อ
พอเห็นเราเท่านั้นแหละไอ้ยมทูตที่มันเดินข้างถนนเนี่ยเราก็สามารถเห็นมาได้แต่เห็นกลางวัน ไอ้นี่มันเดินงอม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 ไป เวลามันเข้าบ้านใครบ้านคนนั้นป่วยนะ พอป่วยเสร็จปั๊บไม่เกินสามเดือนมันก็ตาย ใช่มันไป คือไปวันแรกมันไปดูก่อนเพื่อให้เพื่อให้สังขารกับจิตนะสั่งลากัน ไม่ให้จิตเนี่ยมันมันห่วงสังขาร พอมาสิบห้าวันนี่มันก็บอกว่า มันก็เลยบอกว่า วันที่สองเขาว่ามาครั้งที่สองนี้ มันมาดูว่า คือ เจตพูดมันจะดับไปกี่ตัว พอมาวันที่สามปั๊บมันมาบางสกุลเลยไอ้ห่านี่ คือวิญญาณเขาจะไปนั่งอยู่นั่งนั่งอยู่ข้างล่างใต้เขาเรียกว่าด้านสันไหลเขาเรียกว่า กับลานน่ะลานธรรม เขาเรียกว่าลานลานลานศาลาน่ะ เพราะแต่พระยาถาอย่างนี้เสร็จปั๊บ อาหารของเขาที่ลูกที่ส่งไปให้น่ะมันจะวิ่งไปเลย <coughs> มันจะวิ่งไป พอวิ่งไปมันจะเข้าเป็นละออง และมันจะทำให้ผิวพรรณวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเกิดการผ่องใส อันนี้คือลักษณะ เขาจะได้บุญพอได้บุญเสร็จปั๊บเขาจะอิ่ม แล้วเขาก็อนุโมทนา ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้ลูกหลานรักใคร่เอ็นดูกตัญญูรู้คุณ ด้วยพลานิสงส์ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ลูกนั้นเนี่ย จงจงฟูมจงถูกฟูมฟัก เหมือนกับลูก ฟูมฟักพ่อแม่เถิด คือปู่ย่าตายายก็จะให้พร นี่คือลักษณะของวิญญาณที่เขาที่เขาตอบแทนมาอย่าง
แล้วอย่างถ้าเราถวายเป็นผ้าไตรหรือสังฆทานก็จะเป็นละออง
มันก็เป็นคือกันมันก็เป็นคือกัน
กัน
แต่ที่นี่บุญนี่มันจะมีอยู่สองประเภท ถ้าเราไม่บังถ้าถ้าเราถวายอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นทาน จะมีเฉพาะแต่ตัวเรา แต่ถ้าเราอยากถามอะไรปั๊บพวกเรานี้จะแปรสภาพไปไปให้กับภพภูมิ ญาติพี่น้องอะไรต่างๆได้แต่ทำไมเราอยากถามมันไม่ได้
เวลาไปถวายก็ต้องให้พระท่านยะถาให้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันมันก็คือจริงๆมันก็ได้ไม่ได้แต่บางทีพระก็เหนื่อยขึ้นกัน
อ๋อ ใช่เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า แต่ถ้าถวายอย่างนี้อย่างว่าอย่างเนี้ย เขาเรียกว่า บุญมันจะสำเร็จคือกันแต่ว่าหลวง แต่ว่าบางทีหลวงหลวงพ่อไม่เคยเห็น แต่มันเคยเห็นอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ ได้ยินพระเขาเล่าดอก มันมีพระอยู่ก็เนี่ยเขามา ตอนนั้นเขายังไม่บวช ทีนี้เขาเล่าเนี่ย เขาบอกว่า แม่เขาน่ะป่วย ทีนี้เขามาเขามาช่วยทางนี้ทำกำแพง อยู่ๆเขาก็เลยกลับไปเยี่ยมแม่เขา แต่อยู่ๆแม่เขาน่ะงีบหายไป เนี่ยเจ้าของตัวเขาอยู่ตรงนี้ แม่เขาพูดขึ้นมาว่า พวกมึงเนี่ย มีลูกกูมีอยู่หลายคนแต่ว่ากูพึ่งสักคนไม่ได้เลยไปพึ่งได้คนนี้คนเดียว เขาบอกว่าเขารับตาไปนี่เขางีบไปปั๊บนี่คิดของเขาลอยไปอยู่บนสวรรค์ เขาบอกว่าบนสวรรค์เนี่ยมีทิพยวิมานมาก เขาก็เลยชักชวนบอกว่ายาย เนี่ยทิพยวิมานเหล่านี้ลูกชายของยายเนี่ยคนนี้คนนี้เป็นคนสร้างให้นะ อ้าวลูกชายฉันไปสร้างที่ไหนเนี่ย ลูกชายฉันเนี่ยไปสร้าง ลูกชายของยายเนี่ยไปสร้างที่วัดภูม่านฟ้าตอนนี้เขากำลังจะสร้างปราสาทใหญ่ นี่คือมันเป็น บารมีบุญ ซึ่งมันก่อกับมันก่อให้แม่บังเกิดเกล้าโดยเฉพาะ
อืม
ทีนี้ไปไปมามาอยู่ๆแกก็ฟื้นมาแกก็เลยมาเล่าให้ฟัง พระองค์เนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่บวชก็เลยไปอยู่ใกล้ๆแม่ บอกว่าลูกเอ้ย ให้ลูกเนี่ยเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเด้อไปรับใช้หลวงพ่อแดง เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นแล้วแม่ไม่ห่วงแล้วแหละ
เห็นบุญเจ้าแล้ว
เออทีนี้อยู่ๆแกก็งีบไปอีก งีบไปงีบมาอยู่อย่างนี้นานพอสมควร แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงน่ะไม่ต้องแต่ทำบุญให้กูหรอกเด้อ ตอนนี้น่ะบุญกูเต็มแล้วบารมีแล้วไอ้ลูกคนนี้มันทำให้ทำให้มันทำอย่างนี้ เพราะว่าเทวดาอยู่ที่นั่นเขาการันตี เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวแม่จะลาพวกมึงน่ะ เพราะแต่พูดคำว่าลาแกงิบเลยงิบงิบไปเลยนะไอ้เขานี่
มันเป็นการสั่งลาใช่ไหมเจ้าค่ะ
เออ ทีนี้พระองค์นี้ก็เลยมาบอกว่าหลวงพ่อ ผมเนี่ย ผมไม่ได้ฝันหรอกนะแต่แม่ผมเนี่ยมาบอกผมจริงๆ ตอนที่ผมเนี่ย ตอนที่ผมเนี่ยคือไปเฝ้าแม่ผมแม่ผมอย่างเงี้ย ผมนี่ภาคภูมิใจเลยนะว่าผมกตัญญู แม่ผมเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้แม่ผมนี่ไม่ลำบากเลยนะ ทีนี้เขาก็เลยเล่า พระองค์นี่ก็เลยเล่าให้พวกญาติโยมนี่ฟังบอกว่าเนี่ยไอ้ที่ทำทำไปเนี่ย คือถึงไม่ได้บังสกงไม่ได้บังสกุลแต่มันก็ไปเองมันได้
อืม
แต่เราก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่ามันเป็นแรงกุศล ซึ่งพระองค์นี้